Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบางจากผู้นำพลังงานทดแทนบริษัทไทยเรนอาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัดเช่ารถโทรเลยนะหนึ่งหกสี่เจ็ด ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล สนับสนุนโดยเห็นทุกโอกาสเข้าถึงทุกการลงทุนที่ SET in the City สองพันสิบเจ็ด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้ชั้น ห้า สยามพารากอน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังครับลุ้นกิจกรรมกับเราชิง ห้ารางวัลประจำวันนี้ ถ้าฟังคำถามไม่ทันนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งคำถามถามว่าสินเชื่อบ้านแลกเงินจากธนาคารออมสินให้กู้ยาวนานสูงสุดกี่ปีระหว่างข้อหนึ่ง สิบ ปี ข้อหนึ่ง สิบ ปี กับข้อสอง สิบห้า ปีคำถามถามว่าสินเชื่อบ้านแลกเงินจากธนาคารออมสินให้กู้ยาวนานสูงสุดกี่ปีระหว่างข้อหนึ่ง สิบ ปีหรือข้อสอง สิบห้า ปีถ้าทราบคำตอบแล้วนะครับส่งคำตอบมาผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวตอบข้อหนึ่งหรือข้อสองตามด้วยชื่อนามสกุลและหมายเลขโทรศัพท์ของท่านลุ้นห้ารางวัลประจำวันนี้ถ้าฟังคำถามไม่ทันก็เข้าไปที่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน Money Plus และกดไปที่เครื่องหมายคำถามสีแดงนะครับก็สามารถที่จะอ่านคำถามแล้วก็คำตอบได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ส่งคำตอบเข้ามาได้เลยลุ้นห้ารางวัลประจำวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับดีโอโรฉลองครบรอบ สิบเจ็ด ปีจัดหนักแจกจริงกว่า สองหมื่น รายการรวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาทเพียงซื้อเครื่องดื่มหรือเบเกอรี่ในร้านดีโอโรตั้งแต่ สองร้อย บาทขึ้นไปเฉพาะร้านดีโอโรที่ร่วมรายการรับคูปองเพื่อรับของขวัญสุดพิเศษได้ตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคมจนถึง สิบ เมษายนนี้สามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมของดีโอโรได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คาเฟ่ดีโอโร ดอท คอม หรือ เฟซบุ๊ค สแลช คาเฟ่ดีโอโร เชิญได้เลยนะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเป็นช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกลสนับสนุนโดยเห็นทุกโอกาสเข้าถึงทุกการลงทุนที่ SET in the City สองพันสิ สิบเจ็ด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้ ชั้น ห้า สยามพารากอนบางจากคว้ารางวัลบริหารดีเด่นครับ โดยดร.อุตตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม มอบรางวัลบริหารจัดการดีเด่น ให้แก่คุณยอดพจน์วงศ์รักมิตร รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริหารและพัฒนาความยั่งยืนองค์กร บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ในฐานะที่เป็นองค์กรที่มีความเป็นเลิศ ด้านการบริหารจัดการ สาขาการพัฒนาที่ยั่งยืน มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนนะครับ เช่นเดียวกับทางปตท.สผ.ก็ได้รับรางวัล Thailand Corporate Excellence Award สองพันสิบหก เช่นเดียวกันนะครับ โดยคุณสมพรว่องวุฒิพรชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารปตท.สผ.รับรางวัลบริหารจัดการดีเด่น สาขาความเป็นเลิศด้านการบริหารทางการเงิน ในการประกาศผลรางวัลพระราชทาน Thailand Corporate Excellence Award สองพันสิบหก นะครับ ซึ่งปตท.สผ.ได้รับรางวัลนี้ในฐานะที่มีการบริหารจัดการทางการเงินที่ดีเลิศ และมีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งนะครับ ก็ขอแสดงความชื่นชมด้วยสำหรับปตท.สผ.จำกัดมหาชนนะครับคุณผู้ฟังครับใช้ชีวิต smart ไปกับ Susco Smart Member โครงการสมาชิกสะสมคะแนนเพื่อใช้แทนเงินสด และแลกของรางวัลตามโปรโมชั่นจาก Susco สมัครฟรีเพียงแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ที่สถานีบริการน้ำมัน Susco สาขาที่ร่วมรายการ และติดตามข่าวสาร Susco Smart Member ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือ Facebook Susco Fanpage หรือผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เมมเบอร์ ดอท ซัสโก้ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช นะครับวางแผนเที่ยวหน้าร้อนกันดีกว่าครับคุณผู้ฟังครับ ถ้าจะไปเขาใหญ่ต้องที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทนะครับ เพิ่มประสบการณ์อันแสนประทับใจที่ผสมผสานความเป็นธรรมชาติ และความแปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร ต้องที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทที่ที่ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง สาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เขาใหญ่แฟนตาซี ดอท คอม นะครับมาถึงงานมหกรรมการลงทุนครบวงจรที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ ผมหมายถึงงาน Set in the City สองพันสิบเจ็ด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้ที่ชั้น ห้า สยามพารากอนนะครับ มีความน่าสนใจตรงไหน และไฮไลท์ของงานที่มีเยอะมากๆ จะน่าสนใจอย่างไรเหมาะสำหรับใครบ้าง ผมเรียนเชิญท่านรองผู้จัดการหัวหน้าสายงานการตลาด ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยดร.รินใจชาครพิพัฒน์ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ ท่านดร.รินใจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณยุทธนา
อขอบคุณที่ให้เกียรติแวะกลับมาคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ด้วยนะครับ
อ๋อยินดีเสมอเลยค่ะ
นะครับเห็นว่ามาทีไรเนี่ยมีเรื่องดีๆและน่าสนใจมาคุยให้ฟังเกือบทุกครั้งเลยด้วยใช่ไหมครับ
ก็วันนี้ก็มีเรื่องใหม่มาแล้วค่ะ
นะใหม่ๆหมาดๆแล้วก็อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วนะครับ
ค่ะ
นะคงจะกำลังหมายถึงงาน Set in the City กรุงเทพมหานคร สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหมครับท่านดร.รินใจ
ใช่ค่ะ
นะครับงานนี้เนี่ยขอเริ่มต้นจากเรื่องแนวคิดในการจัดงาน Set in the City ปีนี้หน่อยแนวคิดสำคัญในปีนี้เนี่ยคืออะไรครับท่านดร.รินใจครับ
ปีนี้จริงๆแล้วอะค่ะ แนวคิดเนี่ยมาจากความมุ่งหมายของตลาดหลักทรัพย์อะค่ะ ในการที่เราอยากจะทำให้ประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยค่ะ เข้าใจถึงความสำคัญของการลงทุน
อืม
แล้วเราก็ให้ความรู้ทำสัมมนาอะไรมาต่างๆ หลายปีแล้ว ในปีนี้เราอยากจะมากกว่านั้นเนี่ยค่ะ เราอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยง
อืม
แต่ถ้าคุณไม่ลงทุนเนี่ยมันเสี่ยงนะ
เสี่ยงที่สุดเลย
นะคะเสี่ยงที่สุดเลยคือไม่ลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนเป็นปัจจัยที่ห้าของชีวิตเรานะคะ
อืม
ถ้าไม่มีการลงทุนแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะสร้างความมั่งคั่ง จะบรรลุเป้าหมายทางการเงินของเราไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านซื้อรถนะคะ หรือจะเกษียณแบบมีความสุขเนี่ย
ครับ
เป็นไปได้ยากมากเลย โดยเฉพาะในยุคที่เราบอกว่าดอกเบี้ยค่อนข้างน้อยนะคะ
ต่ำมาก
ใช่ ราคาของก็แพงขึ้นทุกวันเนี่ยค่ะ
<chuckles> อืม
ถ้าเราไม่ให้เงินทำงานแล้วเนี่ยค่ะ โอกาสที่เราจะบรรลุเป้าหมายน้อยมาก เพราะฉะนั้นแนวคิดปีนี้เลยบอกว่าแนวคิดก็คือเห็นทุกโอกาสเข้าถึงทุกการลงทุน
อืม
คำว่าเห็นทุกโอกาสก็คือทุกโอกาสที่จะทำให้เราไปสู่ความมั่งคั่ง
ครับ
แล้วก็เข้าถึงการลงทุนทุกรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นอนุพันธ์ทองกองทุนรวมหรือประกันภัยค่ะ
อืม ครับอ่านี่คือที่มาของแนวคิดในการจัดงาน Set in the City ปีนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ตลาดอยากเห็นประชาชนเข้าใจว่าการลงทุนเนี่ยเป็นปัจจัยที่ห้าของชีวิตนะ
ค่ะ
และก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะมาสร้างโอกาสสู่ความมั่งคั่งจะได้มีเงินพอใช้ในวัยเกษียณในยุคที่ดอกเบี้ยก็ต่ำต่ำต่ำของก็แพงขึ้นมาเยอะเลยนะครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นแนวคิดของการจัดงาน Set in the City นะครับ
ค่ะ
ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้ที่ Royal Paragon Hall ชั้น ห้า สยามพารากอนนะครับ สี่วันเต็มๆเลยใช่ไหมครับท่านดร.รินใจ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ สี่วันเต็มๆนะคะ โปรแกรมอัดเอียดเลยค่ะ
นะครับทีนี้ครับอยากให้ท่านดร.รินใจขยายหน่อยที่บอกว่าธีมปีนี้ก็คือเห็นทุกโอกาสเข้าถึงทุกการลงทุนที่บอกว่าเห็นทุกโอกาสเนี่ยโอกาสในการลงทุนเนี่ยเป็นโอกาสอะไรบ้างครับท่านดร.รินใจ
จริงๆแล้วโอกาสในการลงทุนเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะคะคนเราเนี่ยถ้าอยากจะสนใจเริ่มวางแผนการเงินเนี่ยเราก็อยากจะมีจุดมุ่งหมายนะคะว่า
ฮะ อืม ครับ
ในอนาคตเนี่ยเราจะมีความมั่นคงยังไงนะคะ
อ่าอ่า
อันแรกเนี่ยอยากจะทำให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆแล้วโอกาสที่เราจะสร้างเงินล้านที่จะมีเป้าหมายจะมีเงินตัวเนี้ย
อืม
ทำได้นะคะ เป็นไปได้ด้วยการลงทุน แล้วต้องบอกว่าในการลงทุนเนี่ยไม่ต้องใช้เงินเยอะด้วย เราทุกคนสามารถที่จะมีโอกาสสร้างความมั่งคั่งแบบนั้นได้นะคะ
อ่า
ในงานนี้เราก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือให้เห็นเลยว่า ถ้าเราตั้งเป้าเนี่ยอยากจะมีเป้าหมายทางการเงินมีเงินสักกี่ล้านนะคะเราจะต้องออมเท่าไหร่
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยทางตลาดหลักทรัพย์ลองทำสถิตินะคะ การลงทุนย้อนหลังไป
มีสถิติลงทุนย้อนหลังให้ดูด้วยเหรอครับ
นะคะ ใช่ค่ะ บอกว่าถ้าเราออมในหุ้นทุกเดือนทุกเดือนนะคะ เดือนละ สี่พัน บาท สิบเอ็ด
อืม
ปี เรามีเงินล้านหนึ่ง
ออมในหุ้นทุกเดือนทุกเดือนเดือนละ สี่พัน
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด ปีก็มีเงินล้านได้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
หรือว่าเราจะใช้กองทุนรวมก็ได้นะคะ
อ่า
ถ้าคนที่แบบว่ายังไม่เคยลงทุนเนี้ย
ครับ
เราก็ไปใช้กองทุนรวมแทน เราออมสักเดือนละ ห้าพัน ก็ได้นะคะ
ครับ ผมยังจำได้เลยอะไรนะ ออมหมื่น ออมพัน สร้างฝันเงินล้านได้ด้วยกองทุนรวมใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
เออ นะ อันนี้อาจจะเป็นสำหรับมือใหม่นะฮะ
ค่ะ
อ่ามือใหม่นะครับ
ใช่ค่ะ
สี่พัน ก็ได้ หมื่นหนึ่งก็ได้ จะเป็นหุ้นก็ได้
ใช่ค่ะ
จะเป็นกองทุนรวมก็ได้
กองทุนรวมก็ได้ค่ะ
ทีนี้ขยับมานิดนึงครับ ถ้าเป็นประเภทคนที่ลงทุนอยู่แล้วล่ะครับ อันเนี้ยจะมีโอกาสเข้าถึงการลงทุนอะไรได้มากเพิ่มขึ้นกว่าเดิมบ้างครับ ดร.รินใจ
ต้องบอกว่าสำหรับคนที่ลงทุนอยู่แล้วนะคะสิ่งที่เขาต้องการก็คือว่าข้อมูลแล้วก็ความเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ อืม ใช่ใช่
สำหรับทางเลือกนะคะ ในการลงทุนเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ
ครับ
ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยงานเรามีประมาณร้อยองค์กรที่เข้ามาร่วมนะคะ
อื้อฮือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถเข้ามาและเห็นเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นอนุพันธ์ทองกองทุนรวมหรือประกันจากบริษัทเหล่านี้นะคะครบถ้วนที่สุดในตลาดทุน
อืม กว่าร้อยบริษัทมาพร้อมกันเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ร้อยองค์กรนะคะ อันที่สองก็คือว่าเข้าถึงข้อมูลการลงทุนแบบเจาะลึกเลยนะคะ
อืม
เรียนว่าในงานนี้เนี่ยมีสัมมนา ห้าสิบ หัวข้อ สี่ วันอัดเต็มนะคะ
อ่า
แล้วที่สำคัญคือ สอง วันแรกเนี่ย
ครับ
เรามีธีมเรื่องของการเอานักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญมาพูดเลยว่า
อืม
หุ้นโอกาสใหม่ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นะคะ
ยุคนี้มันต้องยุค
รัฐ
ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เลย
ใช่ค่ะ ของภาครัฐเนี่ยที่ให้ความสำคัญกับ sector ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสาธารณสุขเรื่องของโรงพยาบาลต่างๆ sector เหล่านี้เนี่ยจะถูกหยิบยกขึ้นมาไฮไลท์ แล้วรวมถึงเรื่องของหุ้นที่น่าสนใจด้วยนะคะ
อืม เป็นหุ้นโอกาสใหม่ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วมากไปกว่านั้นนะคะเรื่องของกองทุนต่างๆ
ครับ
ที่จะออกใหม่ หรือกองทุนที่ performance ดีๆ top fund ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมีครบถ้วนเลยค่ะในงานนี้
เอาใจทั้งคนชอบหุ้น
นะคะ
แล้วก็เอาใจทั้งคนที่ชื่นชอบการลงทุนผ่านทางกองทุนรวมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วมากกว่านั้นเนี่ยในงานนี้เนี่ยทางสมาชิกผู้ค้าทองนะคะ
ครับ
ทาง ที เฟกซ์ เนี่ยก็จะมีเรื่องของแนะนำสินค้าใหม่ก็คือ Goldie การลงทุนในทองคำที่สามารถรับทองคำไปได้จริงๆแล้วนะคะ
ทีเฟก Gold D ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม อืม
จะสร้างพอร์ตยังไงในทองคำแล้วเราจะใช้ทองคำเนี้ยมาเป็นส่วนหนึ่งกับพอร์ตยังไงบ้าง
ครับ
มาหาคำตอบได้ในงานนี้เลยค่ะ
นี่เป็นสินค้าใหม่ของ ทีเฟก นะครับ ทีเฟก Gold D ก็จะมีแนะนำในงาน
ใช่ค่ะ
Set in the City ครั้งนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วอันที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ
ครับ
คุณยุทธนาค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราโซเชียลกันทั้งวัน สมาร์ทโฟนกันทั้งวัน
แน่นอน
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ทุกคนรู้จักแต่ออนไลน์สมาร์ทโฟน คราวนี้การลงทุนก็เหมือนกันเราก็เทรดออนไลน์
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะทำให้เอาเทคโนโลยีมาช่วยในการลงทุนเรายังไงให้ตัดสินใจได้ง่ายสุด
อืม
ดีสุด มีประสิทธิภาพมากสุด ตอนนี้เนี่ยเราก็จะรวมนะคะ เรื่องของโปรแกรมต่างๆ showcase ต่างๆ
อืม
ที่บริษัทหลักทรัพย์มีนำเสนอให้กับผู้ลงทุน เอามาโชว์ในงานนี้เลยค่ะ
อืม อืมอืม
เราจะเห็นเลยนะคะ
ๆ ครับ
แอปพลิเคชันใหม่ๆที่น่าสนใจมากนะคะ อย่าง Settrade Streaming เนี่ย
อา ครับ
แต่ก่อนเราสนใจหุ้นไหนเราต้องไปเปิดหาข้อมูลเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาทำโปรแกรมใหม่เรียกว่า Sense มันเรียนรู้เลยนะคะ ว่าเราชอบดูหุ้นอะไร พอมีข้อมูลจากหุ้นนั้นเนี่ยเขา
อ๋อ เออ ๆ ๆ ๆ
push มาให้เราโดยตรงเลยค่ะ
เด้งขึ้นมาให้ดูเลย
ใช่ค่ะ push มาเฉพาะหุ้นที่เราสนใจด้วยนะคะ
อืม ครับ
เรียกว่าคอมพิวเตอร์เรียนรู้ว่าเราชอบอะไรแล้วส่งข้อมูลให้เฉพาะตัวนั้น สะดวกสบายมากขึ้นค่ะ
เอ่อ เทคโนโลยีในการลงทุนก็จะช่วยให้การลงทุนของเราง่ายขึ้นนะครับ อย่างของ Settrade ก็จะมีเรื่องของฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ
ใช่ค่ะ
Sense Stock Screener หรือว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
Streaming for Fun นะครับ อันนี้ก็จะมีด้วยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ครับในงาน Set in the City แต่ละครั้งเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ในความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกว่าไฮไลท์มีหลายเรื่องมากๆเลยอะ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ต้องถือว่าเป็นสีสันและสร้างความน่าตื่นตาตื่นใจแทบจะทุกปีก็คือเรื่องของโปรแกรมการลงทุนจำลอง
ใช่
ปีนี้จะมีด้วยไหมครับ ท่านดร.รินใจ
ปีนี้เนี่ยมีการแนะนำนะคะ แต่ปีนี้เนี่ยที่ไฮไลท์มากกว่านั้น อันนี้เป็นเกมค่ะทุกทีเราเหมือนกับว่าเรียกว่าซื้อขายเสมือนจริงใช่ไหมคะที่เขาเรียกว่า
อ๋อเป็นเกมเหรอฮะ อาๆๆครับ
click to win แต่เนี้ยเป็นเกม
ครับ
คือเนื่องจากว่าในงานเนี้ยเรามีวิชาการเต็มที่เลยถูกไหมคะ
อืมครับ
มีความรู้เต็มที่ นี่เราก็อยากจะเป็นสีสันว่านอกจากมีความเข้าใจแล้ว มีความสนุกด้วย เราก็เลยทำเกม
อืม
virtual reality ขึ้นมานะคะ เป็นเกมแบบจำลองเสมือนจริงเหมือนกับเราเล่นเกมปกติเพียงแต่ว่าเกมนี้เนี่ยจะให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
อ๋อ ครับ
ก็เปิดตัวที่แรกที่ในงานนี้เลยค่ะ
อืมอืมๆ โอ้โฮ
แล้วก็มีของรางวัลให้ด้วยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้นอกจากจะมาได้รับความรู้แล้ว
ครับ
สนุกด้วยค่ะ รับประกันเลยค่ะ
อา ร่วมสนุกกับเกมลงทุนจำลองเสมือนจริงด้วย วี อาร์ หรือว่า Virtual Reality นะครับ
ค่ะ
พร้อมชิงของรางวัลมากมายเลยนะ ได้ความรู้ควบคู่ความสนุกไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แหม อุ้มลูกจูงหลานมาได้เลย งานนี้
<laughs>
ต้องมาร่วมเล่นเกมนะครับ แล้วก็ได้ความรู้ด้วยแล้วเรื่องของ
ใช่ค่ะ
FinTech ต่างๆ งานนี้เห็นว่ารวมพลมาร่วมด้วยใช่ไหมครับ
โอ้เราจัดมาเลยค่ะ ก็ทั้งน้องๆที่พัฒนาฟินเทคนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
อ่า
Finnomena เรื่องของ iTax นะคะ เรื่องของความรู้ทางด้านเรื่องภาษี
อ่า
Line Finance ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปไม่นานนี้นะคะ Stock Radar ต่างๆ
อืม
เหล่านี้เนี่ยก็มารวมตัวกันในงานนี้ด้วยค่ะ เพื่อจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของตัวเองให้กับทุกคนได้เห็นนะคะ แล้วก็รู้จักแล้วก็ใช้ประโยชน์จากแอปพลิเคชันของตัวเองด้วยค่ะ
ครับ อ่า นี่คือการเข้าถึงนะครับ ท่านดร.รินใจคุยให้ฟังถึงว่าคอนเซปต์งาน
ค่ะ
Set in the City ปีนี้เนี่ย เรื่องของเข้าถึงเนี่ย
ค่ะ
เข้าถึงอะไรบ้าง ต้องบอกว่าเข้าถึงทุกทางเลือกในการลงทุนที่ครบวงจรที่สุดแห่งปีนะครับ
ค่ะ
อ่า หุ้นอนุพันธ์ทองกองทุนรวมประกันภัยมีหมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เข้าถึงข้อมูลเชิงลึก
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นหุ้นก็หุ้นที่มีโอกาสที่จะโตใน Thailand สี่จุดศูนย์ หรือกองทุนระดับกองทุน Top Fund ต่างๆ ก็มีด้วย เรื่องของสินค้าใหม่
ใช่ค่ะ
ที เอฟ อี ซี อย่าง ที เอฟ อี ซี Go D นะครับ หรือว่าเรื่องไฮไลท์สำคัญอย่างเทคโนโลยีการลงทุนที่ช่วยให้เราลงทุนได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ
แหมแต่ผมเชื่อว่าเรื่องของหัวข้อในการสัมมนาต่างๆ
ค่ะ
ที่บอกว่ามีกว่า ห้าสิบ หัวข้อที่บรรจุอัดแน่นใน สี่ วัน นี่ก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งด้วยใช่ไหมครับท่านดร.รินชัยครับ
ใช่ค่ะ แล้วมีไฮไลท์หนึ่งที่เรายังไม่ได้พูดถึงเลยนะคะ
ครับ
คืออย่างที่เมื่อกี้เราบอกว่ามีทั้งมือเก่ามือใหม่อะค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ในงานนี้ค่ะ เรายังได้รับเกียรตินะคะ จากนักวางแผนทางการเงินนะคะ
อ๋อนะบรรดาโค้ชต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็นักวางแผนนะคะ
อาๆๆ
การลงทุน ไอ พี ต่างๆ แล้วก็ Specialist ทางด้าน ที เอฟ อี ซี เขาจะมาอยู่ในงานนี้ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ใครที่อยากจะให้นักวางแผนทางการเงินเนี่ยช่วยเหลือวางแผนทางการเงินเนี่ยนะคะ ก็คือมีคลินิกเนี่ยก็ทำได้นะคะ
เออ อืม
เขารับ สามสิบ คนต่อวันนะคะ แต่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้านะคะ
ครับ
ส่วนนักวางแผนทางการเงินอยากจะให้เขาช่วยดูพอร์ตจัดพอร์ตการลงทุนในหุ้นนะคะ
อืมๆๆๆ
ในงานนี้ก็ first come first serve เลยค่ะ
ครับมาก่อนได้ก่อนนะครับจองล่วงหน้าได้ยิ่งดีดังนั้นงานนี้อยากให้ใครมาบ้างอยากให้ใครไม่ควรพลาดบ้างครับท่านดร.รินใจครับ
ใช่ค่ะ งานนี้นะคะสำหรับทุกท่านเลยค่ะ ไม่ว่าท่านจะลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ในปัจจุบันหรือเปล่า
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าคนที่เป็นผู้ลงทุนอยู่แล้วไม่ควรพลาดค่ะ ที่จะอัปเดตนะคะ
อืม
ข้อมูลใหม่สุดแอปพลิเคชันใหม่สุดที่จะทำให้ชีวิตในการลงทุนของเราเนี่ยสะดวกสบายนะคะ
อืม
และได้ข้อมูลที่เรียกว่าอัปเดตที่สุด แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยสนใจในเรื่องของการลงทุนเลยนะคะ
อืม
อย่าปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไปนะคะ
ครับ
โอกาสที่เราจะมองเห็นวิธีที่จะสร้างความมั่งคั่งในอนาคตได้ แล้วสุดท้ายเราสามารถทำธุรกรรมการเงินได้เบ็ดเสร็จครบวงจรทั้งหมดในงานนี้นะคะ
อืม
ที่เดียวเท่านั้น
ครับ
นะคะ
นะครับสำหรับเรื่องของตลาด ที เอฟ อี ซี เนี่ยซึ่งหลายคนยังไม่ได้มีโอกาสสัมผัสอาจจะมองว่าเอ๊ะยากหรือเปล่าซับซ้อนหรือเปล่าในงานนี้เนี่ยจะช่วยอะไรสำหรับมือใหม่ที่สนใจตลาด ที เอฟ อี ซี ได้บ้างครับท่านดร.รินใจ
ในงานนี้เนี่ยค่ะ จะมีบริษัทสมาชิกของ ที เอฟ อี ซี เนี่ยมาร่วมในงานนี้ด้วย
ครับ
แล้วก็จะมี ที เอฟ อี ซี Specialist ในงานนี้ด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของ ที เอฟ อี ซี เองนะคะ
ครับ
ในบูธของตลาดหลักทรัพย์เอง ท่านที่ไม่เคยลงทุนใน ที เอฟ อี ซี แล้วอยากจะทราบนะคะ เกี่ยวกับการลงทุนใน ที เอฟ อี ซี เองเนี่ย
อืม
สามารถจะไปได้ทั้งสามที่ แล้วมากไปกว่านั้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยหัวข้อสัมมนาเนี่ยค่ะ
ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเทคนิคพิชิตการลงทุนในเรื่องของ ทีเอฟ
อืม
อี ซี จากผู้เชี่ยวชาญนะคะกูรูต่างๆใน
ครับ
ที เอฟ อี ซี ที่จะมาให้มุมมองและข้อคิดด้วยค่ะ
นะอย่างเช่นเจาะกลยุทธ์การตลาด เซ็ต ห้าสิบ Futures นะครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องของเทคนิคการทำกำไรใน ที เอฟ อี ซี กับสูตรลัดการอ่านกราฟเทคนิคก็มี
ค่ะ ค่ะ
นะหรือว่าจะพิชิตกำไรใน ที เอฟ อี ซี ด้วย Money Management ก็ได้ด้วยนะโอ้โห
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งในหัวข้อสัมมนาสำคัญสำคัญที่น่าสนใจในงานนี้นะครับดังนั้นพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับนะงาน
ค่ะ ค่ะ
Set in the City ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น ห้า สยามพารากอนนะครับมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไปยังผู้ลงทุนเชิญครับท่านดร.รินใจครับ
ค่ะ ไม่ว่าท่านจะสนใจเริ่มลงทุนเพิ่งเริ่มสนใจลงทุนหรือว่าลงทุนอยู่แล้วอย่าพลาดนะคะที่จะมามองหาโอกาสในการลงทุนนี้เพราะไฮไลท์แล้วก็ความครบถ้วนอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นอะไรที่เราต้องใช้ความพยายามในการที่จะเอามารวมกันที่เป็นสัมมนาแห่งปีนะคะแล้วเราก็จะเป็นที่เดียวที่เราจะมีผู้เชี่ยวชาญมากที่สุดที่จะมาให้ข้อมูลและเปิดมุมมองแนะนำกลยุทธ์หรือว่าเรามาเรียนรู้แรงบันดาลใจนะคะประสบการณ์ของคนอื่นนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพลาดนะคะและถ้าหากมาในงานนี้อย่าลืมนะคะพกเอกสารมาด้วยนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนทะเบียนบ้านหรือสำเนาสมุดบัญชีธนาคารนะคะเพื่อเราจะได้พร้อมลงทุนกันได้เลยค่ะ
ครับ ครับ นะครับพลาดไม่ได้ สี่ วันเต็มๆนะครับ ที่ชั้นห้า
ค่ะ
สยามพารากอนในงาน Set in the City นะครับ เอาละครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับท่านดรรินใจครับ
ยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านดรรินใจสาครพิพัฒน์รองผู้จัดการสายงานการตลาดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ กับมหกรรมการลงทุนครบวงจรแห่งปี Set in the City กรุงเทพมหานคร สองพันสิบเจ็ด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้ที่ชั้น ห้า สยามพารากอนนะครับ และช่วงนี้ครับ ขอบคุณบลจ.ทาลิส ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ศุภาลัยมาเล่แอทพัทยาเตรียมจัดงาน Grand Opening ให้คุณได้จับจองเป็นเจ้าของคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่ ในราคา One Price ชั้น สิบสี่ ถึงชั้น สามสิบสี่ เพียง หนึ่งจุดสี่หก ล้านบาทเท่านั้น และพบกับข้อเสนอสุดพิเศษอีกมากมายภายในงาน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า จนถึง ยี่สิบหก มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สาม แปด สี่ สอง แปด สามร้อย ศูนย์ สาม แปด สี่ สอง แปด สามร้อย หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม นะครับ Hello Motor Show Test Drive สิบหกถึงสิบเก้า มีนาคมนี้เชิญได้ที่ Benz Star Fac ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ แล้วก็รับบัตรเข้าชมงานบางกอก International Motor Show ได้ที่นี่ด้วยนะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Benz Star Fac ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สตาร์แฟก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เวลาหมดแล้ว อย่าลืมไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานะครับ ผมยุทธนากลับมาใหม่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้นะครับ ติดตามรับฟังกันให้ได้ และอย่าลืมไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรา วันนี้เวลาหมดแล้วผมยุทธนาลาไปก่อน พบกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ ช่วงชีวิตก้าวหน้า ธุรกิจก้าวไกล สนับสนุนโดยเห็นทุกโอกาสเข้าถึงทุกการลงทุนที่ Set in the City สองพันสิบเจ็ด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้ ชั้น ห้า สยามพารากอน Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบางจากผู้นำพลังงานทดแทนบริษัทไทยเรนอาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัดเช่ารถโทรเลยนะหนึ่งหกสี่เจ็ด